สบายดี LT Vision ประชุมความร่วมมือรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนไทย ลาว เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ นายอธิปัตย์โรจนไพบูลย์กงสุลใหญ่ณแขวงสวรรณเขตและนางสาวทิติยาปานมณีกงสุลเข้าร่วมสังเกตการประชุมคณะกรรมการความร่วมมือรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนไทยลาวจังหวัดนครพนมแขวงคำม่วนครั้งที่สิบสองณแขวงสวรรณเขตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวโดยมีนายชนาทิพย์รุจนะเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมและนายวันไซพองสวรรค์เจ้าแขวงคำม่วนเป็นประธานร่วมโดยบรรยากาศหารือเป็นไปอย่างฉันมิตรที่ประชุมได้หารือในประเด็นต่างๆเช่นความร่วมมือรักษาความสงบและความเป็นระเบียบเรียบร้อยตามแนวชายแดนความร่วมมือในการรักษาชายแดนความร่วมมือในการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในการเข้าออกเมืองตามจุดผ่านแดนความร่วมมือในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดความร่วมมือในการรักษาและป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง และการแก้ปัญหาการดูดทรายตามแม่น้ำโขงความร่วมมือในกรณีบุคคลของแต่ละฝ่ายถูกจับกุมและคุมขังความร่วมมือด้านแรงงานและความร่วมมือด้านเศรษฐกิจระหว่างจังหวัดนครพนมและแขวงคำม่วนในโอกาสนี้ครับทั้งสองฝ่ายได้เห็นพร้อมกันที่จะเปิดจุดผ่านแดนถาวรท่าเทียบเรือเทศบาลเมืองนครพนมด่านท้องถิ่นเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเพื่อการขนส่งและแลกเปลี่ยนสินค้าหลังจากที่ถูกระงับไปในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งจะส่งเสริมการค้าและการกระตุ้นเศรษฐกิจของทั้งสองฝ่าย แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี